สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปออกทริปกัน วันนี้ก็มีรวมมิตรเลย จะไปเมืองกาญ มอไซค์เล็ก มอไซค์ใหญ่ปนกันไป จะไปแพปู่ย่าตายาย อยู่ที่เมืองกาญอำเภอศรีสวัสดิ์ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนินจาพันพาเที่ยวให้ด้วยนะครับ
หลายเดือนเลยเหรอ ปีแล้วเราไม่ได้ออกเลยเหรอ
อันนี้รถพี่เล็กครับ ฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์อ่ะพี่เล็กรายงานตัวหน่อย
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปเมืองกาญพาน้องๆไปเที่ยว
อ๋อ ไปมีไปเล่นโค้งกันไหม
น่าจะมีบ้าง
อ่าคันนี้ คันนี้เวอร์ซิสสามร้อยครับ ผมเองเจ้าของช่องนินจาพัน อ่านี่น้องภู อ่าน้องภูสวัสดีก่อน ช่องอะไรนะน้องภูอ่ะ
ผู้เล็กอันนี้ผู้เล็กมีผู้ใหญ่
ฮะ ช่องอะไรภูไปเรื่อย อันนี้น้องตั้มน้องตั้ม อ่าลีดใช่ไหมลีดลีดเท่าไหร่นะลีดร้อยยี่สิบห้าป่ะ
ลีดลีดนี่ไม่ใช่ลีดครับ
ฮะ
ครับลีดหก
อ่ารายงานตัวหน่อยอ่านี่นี่ น้องตั้มน้องตั้ม
ผมตั้มของช่างตั้มช่างตั้ม
ช่างตั้มอ่ะช่างตั้มช่างใหญ่
มาได้นะครับผม
เอามาก็มากับแฟนเขาเนี่ย
มีช่างประจำ
มีช่างประจำช่างช่างประจำทีมงานไม่ต้องกลัวอ่า
อันนี้ผมภูครับ
น้องภูภูใหญ่น้องภูเล็ก
ของเวฟครับผม
เวฟเวฟเนี่ย
เวฟปีศาจ
เวฟปีศาจไม่ใช่ปีศาจแดงนะ นี่ โอ้แต่งหน้าดูเลยเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
หมดไปเอาเรื่องครับพอนิดหน่อย
เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไป รีวิวไปเรื่อย กลางทางก็จะรีวิวไปเรื่อย
หมวกกันน็อกนี่มันเอิญซื้อ
โอเคครับ
คือเขาชอบเลย
ตอนนี้เราก็ได้ออกจากเมืองมาแล้ว อยู่เขตบางบัวทอง วันนี้นี่ไปแล้ว ลีด สามคันสี่คันไปแล้วจะไปกิน ปลาที่เมืองกาญแพปู่ย่าตายายอำเภอศรีสวัสดิ์ ตอนนี้เราก็ได้ถึงเมืองกาญแล้วครับท่านผู้ชม จอดแวะปั๊มทานอาหารกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อำเภอศรีสวัสดิ์ ไปแพปู่ย่าตายาย ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงยี่สิบนาทีละ ออกจากงามวงวานมา ตอนหกโมงเช้า มันมีมอเตอร์ไซค์เล็กมาสองคันครับ สามคัน มีสามร้อยห้าสิบกับสามร้อยอย่างละคัน ขับมาเรื่อยๆ เมื่อยก็จอดขับมาเรื่อยๆ ผู้ชมด้านหน้าเราเป็นแก่งเสี้ยนครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้าตัวเมืองกาญ แต่เราเลี้ยวขวา เพื่อจะไปเขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนศรีสวัสดิ์ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ ระยะทางจากตรงนี้ไป แพปู่ย่าตายายอำเภอศรีสวัสดิ์ก็ประมาณร้อยกว่าโล น่าจะประมาณสักร้อยยี่สิบโล ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดแล้ว แต่อากาศดีวันนี้ไม่ค่อยร้อน นี่คือแก่งเสี้ยน ถ้าตรงไปนี่ก็จะไปทองผาภูมิอะ ไปทองผาภูมิ ไปปีล็อก ไปสะพานมอญคือตรงไป แต่นี่เราไปด้านขวาแยกขวา จะไป เอ่อเขื่อนศรีนครินทร์ศรีสวัสดิ์ ถึงลาดย่าแล้ว อีกไม่ไกลแล้วครับท่านผู้ชม จะถึง เขื่อนศรีนครินทร์ แพปู่ย่าตายาย โน่นดูโน่นสิภูเขาสวยเลย สวยงามจริงๆเลยเมืองกาญ ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนท่าทุ่งนาแล้วครับท่านผู้ชม เขื่อนท่าทุ่งนานี่ด้าน เอ่อด้านขวามือก็จะมีปั๊มปตท ด้านหน้าสวยธรรมชาติสวย กลับมาเรื่อยๆกินลมชมวิวครับท่านผู้ชม ถึงเขื่อนท่าทุ่งนาแล้ว ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบนาที ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเขื่อนท่าทุ่งนาตรงไปก็จะเป็น อ่าเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนท่าทุ่งนาที่อยู่ด้านซ้าย วันครับทางเข้าเขื่อน ศรีนครินทร์ เดี๋ยวเราจะไปแวะถ่ายรูปกันก่อน แวะถ่ายรูปที่สันเขื่อน เขื่อนศรีนครินทร์ นี่คือทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชม ถ้าตรงขึ้นไปก็จะเป็นอำเภอศรีสวัสดิ์ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปใส่ที่สันเขื่อนก่อน โค้งโค้งหน่อยช่วงนี้ แต่ทางดีครับท่านผู้ชม สันเขื่อน ก่อนจะขึ้นสันเขื่อน ทางโค้งไปโค้งมาอยู่ สันเขื่อนแล้วครับท่านผู้ชม สวยงาม สวยงามมาก ตรงนี้เป็นสันเขื่อนศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนรถมาครับ
เนี่ย เขื่อนศรีนครินทร์
ขึ้นขนาดนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปที่แพปู่ย่าตายายต่ออำเภอศรีสวัสดิ์
ถ่ายรูปหมูยังถ่ายเลย
นี่บริเวณสันเขื่อน บรรยากาศดีมาก ตอนนี้น้องๆก็กำลังถ่ายรูปกัน วันนี้มาอากาศดีมาก ไม่เจอฝนนะเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยที่กรุงเทพ วันนี้มาเมืองกาญตอนเช้านี่ยังไม่เจอฝนเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชมสวยมากด้านล่างเขื่อนศรีนครินทร์ อย่างสวยเลย ตอนนี้เราลงจากเขื่อนศรีนครินทร์มาแล้ว เราจะไปแพปู่ย่าตายายกันนะ ทางโค้งสวยมากเลย นี่คือทางลงของเขื่อนศรีนครินทร์ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเหนือเขื่อนแล้ว ทางตรงไป อำเภอศรีสวัสดิ์ โค้งอย่างสวยเลยท่านผู้ชม
โค้งอย่างสวยเลยครับท่านผู้ชม พวกน้องๆก็มันกันใหญ่เลย เข้าเล่นโค้งกัน โค้งสวย ธรรมชาติสวย นี่ทางไป อำเภอศรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม สวยงามมาก น้องภูเวฟร้อยยี่สิบห้าเข้าโค้งใหญ่เลย คุณพี่เล็กด้านหน้า
อ๋อ นี่ไงบ้าน
ตอนนี้ก็ถึงแพแพแพขนานยนต์แล้วครับท่านผู้ชม ดูสภาพแต่ละคนครับ
นะครับ นะครับจะ
มาจากงามวงวานนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าลีดร้อยยี่สิบห้า
เด็กในซอยงั้น
เด็กในซอยงามวันยี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะข้ามไปทานอาหารฝั่งโน้นกัน นี่คือแพขนานยนต์ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ บนแพขนานยนต์ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแพปู่ย่าตายายแล้วครับท่านผู้ชม แพปู่ย่าตายายก็อยู่ใน อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกัน นี่คือ แพอาหารปู่ย่าตายาย อันนี้มีทั้งสามร้อยห้าสิบ สามร้อย ร้อยยี่สิบห้าซีซีมากันทั้งหมด ห้าคัน ห้าคันหกคนครับท่านผู้ชม เวฟก็มาได้ งามวงวาน อำเภอศรีสวัสดิ์ นี่ทางลงแพครับท่านผู้ชม เริ่มมีแดดกำลังร้อนช่วงนี้ สิบเอ็ดโมง โชคดีมากเลยครับมาวันนี้ไม่ไม่เจอฝน
ไป แต่มันเข้าได้มันก็ต้องย้อนกลับมาออกบางเลนแต่ เราตัก
เสือหมอนเข้าไปเนาะ เย็นดีดิ กูชอบเลย เออเย็น เย็นสบาย
เย็นสบายนะ
สบาย
แม่ครัวมีคนเดียวครับ
ไม่ครัวมีคนเดียวใช่ไหม ล็อกแม่ครัวไว้ก่อน ไม่ได้ชิม
สวัสดีครับ
มาแล้วครับอาหาร
ก็ดีครับดีครับ
อาหารมื้ออะไรมื้อเที่ยงมื้อเช้าวันเนี้ย
มือบ่ายครับ
มื้อบ่ายนะ เป็นไงบ้างปลา
โอ้
ปลาอะไรเนี่ย
ไอปลาทับทิมปะ ปลาไอ ปลาปลาปลาแรดปลาแรด
ปลาแรดนะตัวมันใหญ่ยังช้างเลยนะ
อืม
ใหญ่มาก
ปลาเขื่อนปลาเขื่อน
มากันหกคนกินหมดหรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ย
ตอนนี้ผมกินปลาเสียกับปลาตั้มอย่างเดียวเลย
โอ้น่ากินมากเลย
ตั้ม
โอเค เรามาทานอาหารก่อนมามาเดินทางมาไกลกำลังหิวเลย ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้ว วันนี้เรามาทานอาหารที่แพปู่ย่าตายาย ริมเขื่อนแม่น้ำศรีสวัสดิ์ นี่ทางลง ลงแพครับท่านผู้ชม ทางลงแพกลับ เราจะกลับทางเดิมครับกลับทาง จังหวัดกาญ แพเต็มเลยวันนี้ ขากลับฮะแพ รถเต็มแพเลย เยอะมากวันนี้ นี่คือแพขนานยนต์ขนานยนต์
กำลังจะขึ้นแพกัน รถเยอะเลยบนแพวันนี้ ขาลง เข้าโค้งกันแถวกลางป่า ตรงนี้โค้งสวย ไปแล้วคุณพี่เล็ก น้องภู อาร์ อาร์สิบห้า ไปแล้วช่างตั้มมีสายซ้อน ไปแล้ว ภูใหญ่ภูใหญ่ เวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้โค้งที่สวยที่สุดแล้ว เขตอำเภอศรีสวัสดิ์ ขากลับรถจะเยอะหน่อย กำลังเดินทางกลับกัน ตอนนี้ก็บ่ายสอง บ่ายสองกว่าแล้ว ไม่รู้ว่าจะถึงจังหวัดนนท์กี่โมง ขากลับรถเยอะ รถยนต์ รถใหญ่เยอะ เล่นโค้งไม่ได้ ขับไปเรื่อยๆ เส้นนี้ขับสนุกครับท่านผู้ชม เส้นเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ไปอำเภอศรีสวัสดิ์ ธรรมชาติสวย โค้งสวย โอเคครับท่านผู้ชม ขอจะขอสรุปจบทริปแค่นี้ งามวงวาน เอ่อ งามวงวานยี่สิบห้า จังหวัดกาญ มากินอาหารที่แพปู่ย่าตายาย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนินจาพันให้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ